วันนี้จะพาไปดูบทพูดตำรารวยนะครับ อย่างที่บอกไปเป็นตำรารวยของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เขาไว้ใช้หลอกลวงประชาชน โดยการนำคนไทยนี่แหละครับไปทำงานอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็มีตำราเล่มนี้เอาไว้ให้พูด พูดเพื่อหลอกลวงคนเพื่อให้ได้เงินไปครับ เรื่องนี้นะครับมีขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ ซึ่งตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าสปอสตร หรือว่าตำรวจ พี ซี ที ครับคุณผู้ชมได้มีการแถลงผลการจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์รายใหญ่ จับกุมผู้ต้องหา ยี่สิบแปด ราย ตอนนั้นช่วยเหลือคนไทย ห้า ราย แล้วก็อยู่ระหว่างคัดแยกอีก ยี่สิบแปด ราย รวมเป็น หกสิบเอ็ด ราย การจับกุมครั้งนี้เป็นการไปจับที่จังหวัดพระศรีหนุประเทศกัมพูชานะครับ หลังจากกลุ่มนี้เนี่ยหลอกว่าเป็นตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ แล้วก็หลอกว่าเป็นพนักงานบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งมีผู้เสียหายจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ โดยกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้นะครับคุณผู้ชมเขาจะมีพฤติการจะหลอกเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ แล้วก็บริษัทขนส่งดังกล่าวนะครับ รวมทั้งมีเอกสารปลอมหลายฉบับ เช่นหมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่ หมายจับศาลอาญา หมายเรียกของสำนักคดีการเงินการธนาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นต้นนะครับ ซึ่งไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี้ยก็จะมีบทพูด ไอ้บทพูดที่บอกเนี่ยนะครับคือตำรารวยของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มันจะมีนะครับคนจีนที่เป็นบอสเนี่ยแล้วก็มีล่ามคนไทยที่ไปแปลภาษามาจากคนจีนเนี่ยเรียบเรียงช่วยกันเรียบเรียงขึ้น แล้วก็เอาให้คนไทยที่ถูกหลอกไปทำงานที่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเอาไว้พูดหลอกคนไทยที่อยู่ฝั่งไทยนะครับ โดยบทจะประมาณนี้ สวัสดีครับ สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ ติดต่อเรื่องอะไรครับ คุณชื่ออะไรครับ อยู่ที่ไหน สะดวกเดินทางนำบัตรประจำตัวประชาชนจริงมาแจ้งความด้วยตัวเองที่สภ.เมืองเชียงใหม่ไหมครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยครับผมนั่งพูดอยู่ที่กรุงเทพได้ผมไปแจ้งความที่เชียงใหม่ มันก็ไกลไปใช่ไหมครับ อันนี้คือบทพูดนะครับ แล้วเขาก็จะบอกต่อไปนะครับว่าเออถ้าไม่สะดวกนะครับทางสภ.เมืองเชียงใหม่มีนโยบายให้แจ้งความผ่านออนไลน์นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงโควิด ไม่ต้องเดินทางไปด้วยตัวเอง การแจ้งความผ่านทางออนไลน์ จะมีการบันทึกเสียงและลงประจำวันคุณสะดวกไหมครับอ่าคุณคุ้นไหมครับคุณผู้ชมบทพูดประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราไปหลงเชื่อเนี่ยนะครับเขาก็จะดำเนินการต่อไปเพื่อที่จะให้เราแอดไลน์หรือว่าลงโปรแกรมอะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วก็จะดูดเงินของเราไปนะครับเขาก็จะมีการพูดต่ออีกนะครับว่า ถ้าลูกค้า พูดว่าตอนเข้าแอปธนาคารจะมีข้อความว่าระวังมิจฉาชีพหลอกโอนเงิน ให้ตอบลูกค้าไปว่านั่นเกิดจากทางกรมตำรวจของเรามีการประสานไปยังธนาคารเพื่อเตือนประชาชนอันนี้ก็คือหมายความว่าลูกค้าของเขานี่ก็คือเหยื่อนะครับ ถ้าสมมุติพวกเราไปถามว่าตอนเข้าแอปธนาคารจะมีข้อความว่าระวังมิจฉาชีพหลอกโอนเงิน ไอ้คนที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตำราอันเนี้ยมันก็เขียนเอาไว้ว่าให้ตอบไปว่านั่นเกิดจากทางกรมตำรวจของเรามีการประสานงานไปยังธนาคารเพื่อเตือนประชาชน เออนะครับ อันนี้ก็เป็นบางส่วนที่หยิบยกมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน แต่ว่า ปัจจุบันนี้นะครับวิวัฒนาการของกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันไปอย่างรวดเร็วต้องเตือนกันนะครับต้องเท่าทันตอนนี้นะครับ ที่จะเตือนได้ก็คือถ้าเจอข้อความอะไรแปลกๆใน เอส เอ็ม เอส หรือช่องทางใดก็ตามไม่ต้องกดนะครับเพราะว่าถ้ากดไปแล้วแล้วมันเผลอติดตั้งแอปเข้าไปในเครื่องแล้วนั่นหมายความว่ากลุ่มมิจฉาชีพจะเข้ามาควบคุมเครื่องของเราได้นะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เขาจะโอนเงินก็ได้เขาจะแอบดูกล้องโทรศัพท์เราก็ได้ดูรูปของเราก็ได้ดู เอส เอ็ม เอส ดูรหัสอะไรก็ตามแต่ดูได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งไปกดติดตั้งแอปอะไรเด็ดขาดครับไม่งั้นเงินท่านจะเกลี้ยงบัญชีครับ